เดือนคอยต่ำกับจากคงลำด้วยกันสองคน พี่จงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์นั่งคุยกันอยู่สองคนน้องก็โดนพี่กอดฟรีฟรี แค่ตัวได้ความซึ้งใจพร้อมให้ถ้อยคำสัญญา รำพันต่างๆนานาว่าพร้อมจะมาขอแต่งทันที ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดสักหน่อยคืนนี้ ลงไว้วางใจพี่เลยเสียทีโดนพี่ก็เต็มเต็มอาเต็มใจให้แทนพี่สายสั่งใส่แต่ทำลงเสียอายเสียอายบ่หมายมือแต่งงานกอดมือนั้นมือไม่บ่มาซึ่งของมีราคาแล้วบนฟ้าบ่มาให้ โอ้ว่าใจคนเอ่ยหัวใจยังง่ายจึงออกอดแล้วให้รอ ให้รอก็มาขอแต่ง เนื้อเนียนนาง ทุกอย่างที่แพงแพงแพงได้กอดฟรีแล้วลืมคำว่าแต่ง นี่แสดงว่าจะแกล้งทางลายเสียพี่ใดก็ไม่กับพี่ใส่ลีจังใด จังใดยอมอายสวยแล้วพอตอกแล้วทั้งเป็นคนทำเสยทำสองเป็นเลยเลยปานบอกให้เธอน้อย ไหลพี่ก็ได้ชม เรือนมองพี่ก็ได้บาย พี่ก็ได้ชม เรือนมองพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้ทำเออกระชับเข้าไปกอดแทนกายไม่รักหรือจะยอมง่าย ไม่รักหรือจะยอมง่ายหรือใจอายบอกไม่ให้ดีเสียฟรีจอยของแค่ทำท่าคนเราจำปา จำปาน้ำตาย่อยบ่สองคือทอดเจ้าบ่เคยปานเมื่อปายก็ละลืมนอสาย สร้างเฮ็ดเป็นเออแค่น้องอายเออ ไหล ก็ได้ชมเรือนมองพี่ก็ได้บาย ไหลก็ได้ชม เรือนมองพี่ก็ได้บาย แก้มเนียนพี่ก็ได้จำเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายหรือใจอายบ่มาใหญ่ดีเสียไม่จอยพอแค่หลังคาขึ้นได้แล้วจำฟ้าจำฟ้าน้ำตายังอยู่บ่เศร้า ขึ้นฮอดเจ้าบ่เคยป้อนเมื่อบายก็ละลืมนอสาย สร้างเหตุเป็นเออแค่น้องอาย อีกหนึ่งผลงานเพลงมวลๆค่ะคอยกอดพี่ยอดดวงค่ะ พี่เฝ้าวาวอคอยใจห้ำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวีหกนกกา พรำเพอหาเหมือนว่าจะ สอง ขอบคุณค่ะ มองดูฟ้าภูเขาหน่วยใหญ่ดอกฟ้านางให้หวนพอขาหนึ่งตั้งคืนหนึ่งไปฟังลาวันไอ้บ้านด้วยใจขึ้นหูมองเห็นหอยก็ลอยก่อนใหญ่ยาสายแนมแต่ก็พอเห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดฮอดเด้วันก่อนเคยบรรจงกับแฟนนวลอนงเอินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดโท ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงเท้า ย้อนผู้เบาเข็มมาราใจดำ ไอ้บ่จำเลยบ่ สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายอายสั่งมามิดซีเล สายลมวีวีน้องมียังฟังรอคอย พออยากคอยเอินหูเอินหาว่าจะพอได้ฝันเป็นกันหัวหรือไปโยสาวเอินทางใดอกหัวใจหลายได้ทอนทองน้ ตีตองดังฟ้าห้อยหอยว่าละว่าวันว่าละใจมอละแมงแมงเองออกลมตองไว้ใจ เมื่อแค่น้องร้องเสียงสูงลังตามดงตามป่าตามดอนน้ำหัวว่าพาผู้งามปลายขึ้นมาแน่นอ่อนมากอดอ้อมแก้มอ่อนอ่อนมากอดอ้อมแก้มอ่อนอ่อนให้คนอ่อนสอนอายเคยดอนดง สายลมตอนผู้ดังตามสายลมตอนผู้ดังตามคำผู้กำบ้านอายนอนังเสียงเอินสังลำลมเย็นเยอะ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 ได้ยินเอินแน่บ่น้องน้องมารอพี่จังใดทักสองได้พี่มาไอ้คืนมาทางสีเมืองเดิม สีเมืองเดิม ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจจาก แฟนคลับทุกๆคนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแอ้มชลธิชา เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ เสียงเบามาก สนุกแต่เสียงเบามาก สนุกไหมคะ โอ้โห สนุกใช่ไหมคะ ทำไมไม่เห็นลุกเต้นเลยทางด้านหน้า อ๋อ คุณแม่ลุกเต้นอยู่ทางด้านหน้า สวัสดีน้องแอมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแอมคะไหนๆวันนี้เนี่ยน้องแอมมางานเกษตรบ้านพ่อแล้ว ก็มีเสื้อมาแจกแฟนคลับด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า มีมาทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้เสื้อจะกินสวยๆ นี่รูปคนสวยของเรานะคะ น้องแอมชลธิชา ง่ายๆค่ะ เล่นเกมกับน้องแอมนะคะ ก็จะได้รับของรางวัลแบบนี้นั่นเองค่ะ ไหนมีใครที่อยากได้บ้างไหมคะ ไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียงเลย อยากได้ไหมคะ คนระยองเสียงเบานะ เอาจริงนะ คุณ เอาเอ้ยจ้า คนเกาะช้างเสียงดังสุดๆนะคะ โอ้โห น้องแอมจ๋า เสื้อมันมีแค่ห้าตัว แต่ว่าวันนี้คนที่รักน้องแอมเยอะเหลือเกิน ทำยังไงดีคะ ถามคำถามได้ไหม
ได้ค่ะ
คำถามจะให้ใครถามจะให้พี่ถามหรือให้น้องแอมถาม
ให้พี่ถามดีกว่า
ให้พี่ถามอุ้ยตายแล้ว จริงๆเนี่ยพี่คุยกับแม่ไว้ เดี๋ยวให้น้องแอมถามจะได้ตอบ